สวัสดีครับ เดินเที่ยวสะพานพระรามสิบ อี พี ที่สาม ตอนนี้มาถึงจุดกลางสะพานแล้วครับ คนเยอะ เป็นที่ขายของ อันนี้อะไร ข้าวหมกไก่ อ๋อ ไก่ทอดราชาหาดใหญ่ข้าวหมกไก่ น้ำ ทางเยอะครับคนรอซื้อ ต่อคิวกันซื้อ เดี๋ยวจะไปหาหมูย่างเมืองตรัง ไม่รู้หมดหรือยัง อยากกิน เห็นเขาบอกมี หมูย่างเมืองตรังมาขายด้วย สำหรับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ฝากกดดูให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เลาะหาของกินก่อน อี พี สาม โอ้ น่ากิน พิซซ่าญี่ปุ่นพันไม้ เตี๋ยวแห้งแซ่บทรงเครื่อง อันนี้เหรอที่เขาว่าอร่อย เตี๋ยวแซ่บตูดอุ้ย แม่เล็กแปดริ้วหมูเค็ม
แวะได้ครับ
อืม
หมูหวานเนื้อเค็มดังนี้เลยครับ
ไก่ย่างสนุกคุกฝุ่น
แล้วหมูยืนอยู่หน้าร้านตั้งแต่แรกคือรอ
ปลาจับ ปลาไข่ทอดกุ้ยช่ายทอดโดนัท นี่ปลาทู ปลาทูมหาชัย ปลาทูแดดเดียว น่ากินน่ากินหมูยำปลาทูด้วย เดินดูก่อนดูหลายๆที่ก่อน ข้าวหลามก็มีข้าวหลามก็มาข้าวหลามน้องมน หมึกทอด ยำปลาหมึกโอ้ยของกิน มีแต่เป็นตาแซ่บทั้งนั้น
ครับไปดีจ้า ครับผม ถุงห้าสิบจ้าข้าวมันไก่
เจอแล้วที่อยากจะกิน นี่หมูย่างเมืองตรัง
มาค่ะเมืองตรังหนังกรอบด้านนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะหนังกรอบๆเนื้อนุ่มๆหนัง ค่ะ
สั่ง
มาค่ะเมืองตรังหนังกรอบด้านนี้เลยนานๆมาทีนะคะ
สั่งสั่ง
ไม่ต้องไปถึงจังหวัดตรังเลยค่ะ มาค่ะเสิร์ฟความอร่อยให้ถึงบนสะพานแล้วค่ะ แวะทานหมูก่อนนะคะ กล่องสองร้อยค่ะ
หมูย่างเมืองตรัง
มาค่ะลูกค้าค่ะ สองร้อยจ้ะ รับอีกค่ะชอบไหมคะ
กินหมูย่างเมืองตรังครับ
เอาเอาร้อนๆไหมคะจะทานเลยไหมคะ อ่ะทานเลยเอาร้อนๆเลยค่ะ
อันนี้อย่างไม่เยอะ เล็กสุดอย่างร้อยหนึ่ง เอามีด้วย มาลอง
อี พี สามพาเลาะหาของกินครับ ยังไปไม่ถึงกลางเลย อี พี ที่สามนะครับ โอ้ยมีกุ้งก็มี
มีหัวไก่ โบหิวแล้ว
นี่อันนี้กะเพราครับกะเพราเนื้อหมูไก่มี แมงทอดก็มี กุ้งเผาก็มี หอยทอดก็มีครับ เกี๊ยวทอดมีหมด ข้าวโพดอบเนยหมาล่า ปังเวอร์ก็มาเอา มีอะไรกระดูกอ่อนทอดนมสด อือหือ ของอยู่ข้างล่าง มีไหม ฮะ อันนี้ก็ไปเอาอีกดิ เออ ผ้าขนหนูหมูเด้ง
ถึงจะเป็นเพลงที่ทำให้นึกถึงใครบางคนนะครับ ถึงคนที่ห่างไกล
ตุ๊กตาหมูเด้งก็มี
เพลงที่มาเพลงเก่าๆเหมือนกันนะครับเพลงยุคเก้าสิบนะครับชื่อเพลงว่าก่อนออกมา
ตรงกลางสะพานก็จะมีดนตรีเปิดให้เล่นนะครับ
สักพักนึงนะครับเดี๋ยวก็
มีดนตรีเล่นให้ฟัง คนเยอะ
เอาเลย
นี่คือ อี พี ที่สาม
สู้ต่อไป
โซนนี้เป็นโซนให้นั่งซื้อของแล้วก็มานั่งทานนะครับ
ก่อนดวงดาวจะเต็มฟ้า ก่อนชีวิตจะ
ทั้งสองฝั่งครับซื้อของแล้วก็มานั่งทาน
ศรัทธาจากหัวใจ
มีเล่นดนตรีให้ฟัง
ที่คนอย่างฉันจะหมดไฟ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้า
ที่นั่งเต็มหมดแล้ว
ในดวงตาฉันเห็นความสดใส
ที่นั่งเต็มหมดแล้ว
ไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป
ตัดเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีเพลง
ความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตา
ตอนนี้มาถึงตรงกลางแล้วครับ
ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตา
ตรงกลางสะพานก็จะมี ทำสะพานให้ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ
ผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ในใจไม่
ฝั่งโน้นก็จะมีโต๊ะนั่งฟังดนตรี
ความรักเธอเข้ามา
มีตุ๊กตาหมูเด้ง
ทำให้ ฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตา เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป
สำหรับ อี พี สามเอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมีต่ออีก อี พี สี่ครับ